หมุนเร็วแบบนั้นนะเธอชิงช้าอินเดีย
คนเท่าไหร่นะ คนเท่าไหร่นะ
คนละ 100
อ๋อ100 รูปี โอเค
มันไม่มี safety
อ่ะ
ฉันไม่มีคู่อ่ะ
ได้มาพบคนงามคือสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้าน